นี้ไวยากรณ์을게요นะคะ 을게요ใช้ร่วมกับ 동사 동사ก็คือกริยาแสดงถึงการกระทำต่างๆนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าจะนะคะจะทำอะไรสักอย่างนะ มาดูประโยคตัวอย่างนะ 방이 좀 더럽네요 ห้องดูสกปรกนะ ห้องสกปรกจังเลยนะ ประมาณนี้นะคะ 오늘 친구들이 왔어요 วันนี้เพื่อนมานะ 왔어요 ก็คือ ก็คือเขาเขาไม่อยู่แล้วนะเขาไปแล้วนะคะ 금방 치울게요 จะเก็บเดี๋ยวนี้แหละ 치울게요มาจากอะไรคะ 치우다นะ 치우다แปลว่าเก็บกวาดนั่นเองนะ 치우다แปลว่าเก็บนะ เก็บทำความสะอาดนั่นเองนะคะ อ่าโอเค ต่อไปนะ 잠시듯이 오늘 지각했어요 คุณ잠시드นะคะ วันนี้มาสายนะ 지각하다แปลว่าการมาสายเองนะวันนี้มาสายนะ 죄송합니다ขอโทษครับ 다음부터 일찍 올게요นะ ตั้งแต่ครั้งต่อไปนะแต่ตั้งแต่ครั้งต่อไป จะมาเร็วนะคะจะมาเร็ว 죄송합니다 다음부터 일찍 올게요นะคะ 저는 아직 일은 다 못했어요นะ ผมยัง ทำงานไม่เสร็จทั้งหมดนั่นเองนะคะ ผมยังทำงานไม่เสร็จเลยครับ ประมาณนี้นะคะ ผมยังทำงานไม่เสร็จเลยครับ 저는 아직 일은 다 못했어요. 밥은 나중에 먹을게요. ข้าวอ่ะเดี๋ยวค่อยกินนะ จะกินทีหลังนั่นเองนะคะ 나중에แปลว่าภายหลังทีหลังนะคะ 먹을게요จะกินนะ เดี๋ยวค่อยกินข้าวทีหลังประมาณนี้นะคะ อ่าต่อไปนะ 제가 생일 케이크를 준비할게요 ผมนะผมนะอะไรคะ จะเตรียมเค้กวันเกิดเอง ผมจะเป็นคนเตรียมเค้กวันเกิดเองนะ 제가 생일 케이크를 준비할게요นะต่อไปนะ อ่ามาดูวิธีการใช้นะ วิธีการใช้ก็คือ ถ้ามีตัวสะกดนะ ถ้ามีตัวสะกดจะใช้을게요นะคะ รากศัพท์ที่ตัดดาวออกแล้ว มีตัวสะกดใช้을게요รากศัพท์ที่ตัดดาวออกแล้ว ไม่มีตัวสะกด ใช้리을게요นะคะ มาดูกันนะคะ 먹다 กลายเป็นอะไรคะ 먹을게요นะ เพราะว่ามีตัวสะกดให้ใช้을게요นี่เองนะคะ 씻다ตัดดาวออกไป มีตัวสะกดกลายเป็น 씻을게요 씻을게요 ไม่มีตัวสะกดนะคะ 청소하다ตัดดะกลายเป็นอะไรคะ 청소할게요 청소할게요 만들다 อ่าถ้ามีตัวรีอื่นนะคะก็ให้ใช้ตามนี้เลยค่ะ 만들게요 นะคะ จากประโยคต่อไปนี้นะคะ 누가 바닥을 쓸 거예요 ใครจะทำ จะอะไรคะจะทำความสะอาดจะถูพื้นนั่นเองนะคะพื้นอันนี้ถู 쓸다นี่แปลว่ากวาดหรือถูนั่นเองนะคะ ก็เยโยนะคะก็เยโยก็แปลว่าจะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันอืล หรือดีอืล ก็เยโย อันนี้ก็แปลว่าจะนะคะ ที่เราเรียนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นอืลดีอืล เกโยใช่ไหมคะ สังเกตดูนะคะถ้าตัวนี้จะไม่เว้นนะคะอันนี้ก็จะเว้นนะแล้วค่อยก็เยโยนะแบบตัวนี้นะ นี่นะคะความหมายเดียวกันนะ แปลว่าจะเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ใครนะคะใครจะถูพื้นนะคะ กวาดพื้นถูพื้นก็ว่าไปนะคะ ก็ตอบว่าอะไรคะเชกาพาตากุ ซึลเกโอ ฉัน นะฉันจะเป็นคนถูเองฉันจะเป็นคนกวาดเอง นี่นะคะมาจากอันนี้ซึลดะนะต่อไปมาดูข้อหนึ่งนะคะ 책상을 정리하다 อันนี้อ่านว่าชงนีนะคะชงนี ชงนีฮาดะนะคะ คำอ่านของตัวนี้นะคะชงนีฮาดะแปลว่าเก็บกวาดนั่นเองนะคะเก็บนะ 책상을 정리하다 เขาก็จะถามว่าอะไรคะ ตามประโยคตัวอย่างเลยนะประโยคตัวอย่างก็ให้ใช้อึลก้อยอยู่ใช่ไหมคะนี่ก็จะถามว่า 누가 책상을 정리할 거예요 นะคะ 정리할 거예요 อันนี้คนนี้ก็ตอบว่าอะไรคะ 제가 제가 책상을 정리 อะไรคะ 할게요 นะคะ ตัดออกไปก็เป็น 할게요 นะคะ ถ้าเป็นแล้วมาดูข้อสองนะคะ นูกานะ 누가 음료수를 준비하다 음료수ก็คือเครื่องดื่มนะคะ 준비하다 준비 할 거예요นะเขาก็จะถามว่า 준비할 거예요 ใช่ไหม เขาก็เลยตอบว่า 제가 바닥 เออ 제가 음료수를 준비할 거예요 อ่าต้องเป็น 준비할게요 นะ 준비할게요. 제가 음료수를 준비할게요 นะคะดูข้อสามนะ 누가 풍선을 달다 풍선ก็คือลูกโป่งนะคะ 달다ก็คือการติดหรือแปะนั่นเองนะคะ 누가 풍선을 달 거예요 ตอบว่าอะไรคะ 제가 풍선을 탈게요 นะ อ่าแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดู แบบฝึกหัดนะคะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะ เริ่มมาดูที่แบบฝึกหัดอึลเกโยนะคะมกตา มีตัวสะกดก็เป็นอะไรคะ มกึล 먹을게요 นะคะ ชิตตา กลายเป็นอะไรคะ ชิซึล ชิซึลเกโยนะคะ ทักตา กลายเป็นอะไรคะ ทักกึลเกโย อีกตา อีกตากลายเป็นอะไรคะ อีกึล อีกึลเกโย อ่า มาถ้าตัวไม่มีตัวสะกดนะคะ ชาดา ชาลเกโย โทวาจูดา กลายเป็น 도와줄게요 청소하다 청소할게요 놀다 놀게요 แบบนี้นะคะ 만들다 만들게요 นะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ 쓰레기가 너무 많네요 โอ้ยขยะเยอะจังเลยนะประมาณนี้ค่ะ 네, 제가 빨리 치울게요 ค่ะ ฉันจะรีบเก็บเร็วๆนี้แหละประมาณนี้นะคะ 호엔 씨는 뭐 먹을 거예요? คุณเวนจะกินอะไรนะ 저는 매운 음식을 잘 못 먹어서 불고기를 อะไรคะ 불고기를 อันนี้เขาบอกว่าคุณเวนชีคุณเวนจะกินอะไรนะคุณเอนจะกินอะไร เขาก็เลยคุณเอนก็เลยตอบว่าฉันน่ะ ฉันน่ะอาหารอาหารที่เผ็ดอ่ะ กินไม่ค่อยได้นะกินไม่ค่อยได้ ก็เลยจะอะไรคะก็เลยจะกินนั่นเองนะก็เลยจะกิน불고기를อะไรคะ먹을ใช่ไหมคะ 불고기를 먹을게요. 우리 반 이링 씨의 생일이에요. อ๋อห้องเราอ่ะ ห้องเราคุณอีริงชีห้องเราอ่ะ เป็นวันเกิดนะประมาณนี้ค่ะเป็นวันเกิดของอีริงนะของคุณอีริงนะที่อยู่ห้องเราประมาณนี้นะคะ 누가 케이크를 사올게요 ใครใครจะซื้อมานะคะใครจะซื้อมาเค้กเนี่ยใครจะซื้อเค้กมานะคะ 우리 집 앞에 빵집이 있어요. 우리 집บ้านของฉันน่ะ 앞에 빵집 있어요. มีร้านขนมปังนั่นเองนะมีร้านขนมปังอยู่หน้าบ้านของฉัน 제가 케이크를 ก็อันนี้เลยนะ 케이크를 사올게요นะ 케이크를 사올게요 ข้อสามนะคะ 여보 ที่รักนะ 제가 이번 주말 저녁에 친구들과 약속이 있어요. ฉันน่ะสัปดาห์นี้ ตอนเย็นน่ะนะ มีอะไรคะมีนัดกับเพื่อนนั่นเองนะคะ 알았어요 โอเคนะว่าอะไรคะ 알았어요 อ๋อโอเครู้แล้วนะ 제가 슬기에게 저녁을อะไรคะ 먹을게요นะ 슬기에게 กับกับซึลกีนั่นเองนะ จะกินนะจะกินมื้อเย็นกับซึลกีนั่นเองนะ อ่าข้อสี่นะคะ 한국어는 잘 못해서 물건은 물건은 사는 것이 어려워요 อ่าภาษาเกาหลีอ่ะไม่ค่อยรู้นะไม่ค่อยรู้ภาษาเกาหลี จะซื้อของนะจะซื้อของทีก็มันก็어려워요มันยากนั่นเองนะ เทกาอะไรคะ จะช่วยนั่นเองนะจะช่วยนะ ช่วยก็ อ๋อ돕다นะ돕다ก็เป็น 도울게요นะ 같이 마트에 갑시다นะ ไปมาด้วยกันกันเถอะประมาณนี้นะคะ